ทุกท่านคงจำกันได้ที่ผมนั้นได้นำเสนอเรื่องราวของชีวิต หนุ่มพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาโรงเรียนธรรมสิริศึกษา ที่เขานั้นได้สวมหัวใจนักบุญและมีจิตใจอันดีงาม จากเหตุการณ์ที่เขานั้นกำลังขี่รถจักรยานยนต์ทำหน้าที่ เดลิเวอรี่ เพื่อนำสินค้าส่งให้กับชาวบ้านยังบ้านเรือนประชาชน ระหว่างที่รถนั้นได้แล่นสัญจรผ่านขึ้นมาบนสะพานข้ามทางยูเทิร์นหน้าซอยเครือนาวี ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เขาได้สังเกตเห็นว่าบนถนนในช่องทางเลนขวานั้น ได้มีลิงถูกรถชน นอนแน่นิ่งอย่างไร้ชะตากรรม เขาไม่อาจที่จะทอดทิ้ง และไม่อาจจะมองข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ด้วยเล็งเห็นว่าเขาอาจจะช่วยเหลือชีวิตลิงตัวนี้ได้อย่างทันท่วงที และอาจจะเกรงว่ารถที่วิ่งผ่านไปมาบนถนนในช่วงเวลานั้น อาจจะเกิดความตกใจและหักหลบ ทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นได้เขาจึงตัดสินใจวิ่งไปกลางถนน ท่ามกลางรถที่วิ่งไปมาจำนวนมาก เสี่ยงอันตราย อุ้มร่างลิงตัวนี้ กลับเข้ามาสู่ในพื้นที่ปลอดภัย ท่ามกลางสายตาผู้คนจำนวนมาก และสร้างความปลาบปลื้มใจต่อผู้พบเห็น แต่นับเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ชีวิตลิงตัวนี้นั้นได้สิ้นลมหายใจลงแล้ว แต่ด้วยหัวใจนักบุญ เขานั้นยังไม่ย่อท้อและไม่อาจทิ้งร่างลิงไว้ณจุดนี้ได้ จึงได้โทรหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมนำร่างลิงตัวนี้บรรจุใส่ถุงดำ เดินทางไปยังพื้นที่ผืนป่าธรรมชาติในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อนำร่างลิงตัวนี้นั้น ฝังลงสู่ผืนดิน ให้เขานั้น และให้ดวงวิญญาณของเขานั้น ได้กลับคืนสู่ธรรมชาติ เดินทางกลับสู่ดาวลิงและสวงสวรรค์ในโอกาสต่อไป เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมภาพเหตุการณ์วินาทีสุดท้าย ที่พนักงานหนุ่มหัวใจนักบุญรายนี้ได้ทำให้กับลิงตัวนี้นะครับ นะครับ น้องพนักงานเซเว่นนอกจากที่จะทำการส่งของ Delivery ให้กับตามบ้านเรือนประชาชนแล้ว ก็ยังมีน้ำใจอันดีงามช่วยเหลือชีวิตหนึ่งชีวิตที่แม้ว่าจะจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ยังช่วยเหลือนำร่างของเขานั้นมาทำการฝัง ไม่ได้ปล่อยไว้ให้อยู่บนท้องถนน นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ผมเองนั้นนำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นะครับ ในวันนี้น้องเขาก็ได้มาทำหน้าที่สุดท้ายด้วยการส่งร่างของลิงตัวนี้แล้วนะครับ กลับสู่พื้นดินนะครับ ก็เป็นหนึ่งความดีที่ผมเองนั้นได้ตามมาบันทึกภาพเพื่อที่จะให้สังคมนั้นได้เห็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ไปลูก ไปอยู่บนสวรรค์นะลูกนะ ไม่ต้องมาพบชะตากรรมเช่นนี้อีกนะลูกนะ นี่นะครับก็เป็นภารกิจสุดท้ายที่เราสามารถที่จะทำได้ ที่จะทำให้กับหนึ่งชีวิต แม้จะเกิดมาเป็นลิง แต่มนุษย์อย่างเรานั้นก็ยังมีความมีน้ำใจ ที่ไม่อาจมองข้าม และก็ยังให้การช่วยเหลือเขานั้น หวังว่าดวงวิญญาณของเขาคงจะรับรู้สิ่งดีงามที่พนักงานเซเว่นรายนี้ทำไว้ให้เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ นะครับก็ขอให้ไปส่งไปอยู่บนสวงสวรรค์นะลูกนะ ก็ขอบคุณ แทนประชาชนในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ไปสู่สุคตินะ ช่วยได้แค่นี้แหละ
โชคดีนะลูกนะ
โชคดีโชคดีนะลูกนะ
ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่พนักงานเซเว่นรายนี้ด้วยนะครับหนึ่งความดีของท่านนั้นจะถูกบันทึกไว้ อยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปนะครับ นี่แหละครับคือผู้ที่เสียสละเพื่อสังคม ท้ายที่สุดก่อนจะจากกันไปในวันนี้เรื่องราวดีๆที่ผมได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้ชมนั้นหวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมเพื่อให้ทุกคนนั้นมุ่งหน้ามุ่งหวังที่จะทำความดีให้สังคมนั้นได้อยู่กันอย่างมีความสุข นี่นะครับพนักงานเซเว่นนอกจากจะทำการส่ง Delivery คือส่งสินค้าให้กับประชาชนจนถึงที่หมายแล้วในวันนี้เขานั้นยังทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีเป็นคนดีของสังคมด้วยการส่งร่างและส่งดวงวิญญาณของลิงตัวนี้กลับคืนสู่ดาวลิงเพื่อให้เขานั้นได้เดินทางสู่สวงสวรรค์ต่อไป